ช่ไม่รู้นะ <laughs> พูดไปนั่น เออ พูดไปนั่น <laughs> เออ นอนกลิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออถ้านอนกลิ้งงามไส้ตกเนี่ยเออ ตกเขียงนานนั่นแหละเออ ตอนนี้ยังเอา <laughs> เออ ตอนนี้เอายังไงครับพี่ยุพิน เออ ยิ่งหนาวๆอยู่ไม่กลัวเลยน้องอ่อนวันนั้น เออ ยกสองว่านั่นว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้ว เออ ตอนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย นอกจากพี่ตู้ <laughs> ต่อเลยครับ อุ้ย เออ มาแวว เออ เอายกสองเลยเหรอตายแล้วเนอะ <laughs> สินตาอะไรครับ ว่าแล้ววันนั้น เออ เออ บอกแล้วใช่ไปยกสองไอ้นั่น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 พูดเป็นลาง เออ เออ ไปละนะไปละครับทุกคนนะไว้เจอกันใหม่กาดนานข่าวนี้หนีเลย ยกแรก ไม่พอหรือไงครับ เออ พี่ออนว่ากล่าวกาก เออขอบคุณพี่ปิ่นเจ้าเจ้าวิหารวิหารจ้าขอบคุณหลายๆเด้อนะ นะครับ แรงดีนะ แรงดีนะน้องอ่อน นะ เอออย่าเพิ่งไปน้องอ้อนนะ เออบอกให้ลงตั้งนานไม่ยอมลง อีกแล้วนะว่า มาอีกแล้วนะบอกให้ลงตั้งนานไม่ลงนะมาอีกแล้ว เออ เออ เอาให้ได้อย่างนี้สิ จริงๆเลยเชียว นะ กลับบ้านไปถูก กลับบ้านไปถูกเลยละครับวันนั้นกลับบ้านไปถูกแล้วครับ นะ พี่ยุพินกับข้าวเสร็จหรือยังคะวันนั้นเออนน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 ยนถามเออ เรียกคนมารับเลยครับเรียกคนมารับเลยครับนะจากคุณตู้ นะ เออยังไงการน้องออนน้องออนหมดแรงแน่ๆวันนั้นหมดแรงแน่ๆ เออ นะ เดี๋ยวหนูไปช่วยทำนะครับพี่ยุพินวันนั้น เออไปช่วยเขาทำอะไร เออ โอ้เออไปช่วยเขาทำก็ดีนั่นแหละเออเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีเรื่องมีแรงหรอกเพราะว่าเขาโอ้ยปวดหลังปวดเอวยังไงบอกไม่ถูก อย่าถามหากับข้าวนะมาช่วยพี่นี่ครับ <laughs> มาช่วยพี่นี่ครับ <laughs> มาช่วยพี่นี่ครับนะเอาละสินะ แถอีกแล้วครับถึงว่านะ ชอบแถชอบแถนะอย่างนี้ไม่ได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 ้อย่างนี้ไม่ถูกหลักไม่ถูกหลัก อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถูกหลักไม่ถูกหลัก ชอบแถชอบแถใช่ไหมใช่ใช่ <laughs> จะวัด <laughs> ว่าจะมาช่วยพี่เขาทำกับข้าวนะ จัดได้สัก <laughs> เออ ว่าทั้งสองคนนั่นทีนี้ไปไปมาน่ะ ทั้งสองคนนั่นแหละ นะ นะ แหมมืดซะแล้วทำไมมืดนะจะสนุกกว่านี้อีกนะเนี่ยจริงๆเลยเชียว แหม ไอ้งานก็จะต้องทำนะฮะ ไอ้นี่ก็จะต้อง งานราชทั้งงานราชงานหลวงนะฮะ นี่ก็จะน่าจะสว่างพอปะเนี่ย แหมถ้านั่งไปนั่งมานะงู เหลี่ยม พันเอาไปกินซะเนาะงานนี่นอนรันเอ้ย <laughs> นะฮะ จริงเลยเชียว นะต้องหนีก่อนนะฮะ มันได้นะแถวนี้งูเหลือมเยอะนะทั้งงูเหลือมเมื่อกี้นะเมื่อเย็นนี้นั่งทำงานอยู่นะฮะนั่งไปนั่งมานะฮะนั่งไปนั่งมาที่ไหนได้นะฮะ งูเห่าเลื้อยมา เข้ามา กระโดดโยงเลย